สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยว เราอยู่กันที่สถานที่สวยแห่งหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับ ที่เราอยู่ตอนนี้คือวัดภูเก็ต ตัววัดนะครับตั้งอยู่ที่ตำบล นวรนครอำเภอปัว จังหวัดน่าน นะครับ ก็ แปลกใจว่าทำไมวัดนี้ถึงชื่อวัดภูเก็ตนะครับ ก็คือว่าวัดนี้เนี่ยมีอายุอายุยืนยาวประมาณเกือบ สองถึงสามร้อย ปี นะครับ ก็ความจริงแล้วเขาตั้งตามชื่อหมู่บ้าน นะครับ หมู่บ้านนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านเกต นะครับ แล้วก็ตัววัดนี้ตั้งอยู่บนเนินภูเขา นะครับ เขาก็เลยนำชื่อหมู่บ้านกับตัววัดที่อยู่บนเนินภูเขามาเรียกรวมกันว่า วัดภูเก็ต นะครับ ก็ตัวภูเขาจะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร นะครับ ก็ตัววัดภูเก็ตนะครับ ก็ถือเป็นวัดหนึ่งที่มีวิวสวยมากเลยนะครับ มาทุกเวลาทุกช่วงได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็สวยมากคือช่วงเวลาแบบนาข้าวตรงวิวเนี่ยจะเป็นสีเขียวถ่ายรูปสวยเลยนะครับ แนะนำว่าให้ใส่เสื้อสีตัดๆมานะครับ สีชมพูสีแดงอะไรเงี้ยมีตัดกับสีนาข้าวถ่ายแล้วโอ้โหสวยงาม นะครับ ตัววัดภูเก็ตนี้นะครับ ก็คือภายในวัดก็จะมี องค์หลวงพ่อแสนปัว นะครับ ซึ่งจะเป็นพระประธานอยู่คู่กับวัดนี้เลยนะครับ คืออยู่ในพระอุโบสถ นะครับ แล้วก็ ตัวอุโบสถจะเป็นแบบล้านนาประยุกต์นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังแบบสามมิตินะครับ เมื่อเรามองแล้วก็จะเหมือนกับว่าตัวจิตรกรรมนี้จะ ออกมาข้างนอกเลย นะครับ แล้วก็ตรงข้างวัดนะครับจะมีแม่น้ำไหลผ่านนะครับ ซึ่งจะเป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำต่างๆนี่แหละนะครับ ก็เหมือนกับเป็นเขตชลประทานนะครับ เพื่อที่จะให้ข้างล่างเนี่ยได้ทำนากัน นะครับ ก็ภายในวัดภูเก็ตนะครับ ก็ยังมี โรงโรงแรมธรรมะนะครับ ก็คือภูเก็ตสนธยา Temple Stay นะครับ ก็คือจะเป็นที่เอาไว้พักสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม แล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดสนใจอยากจะมา ก็ลงทะเบียนนะครับ แจ้งเจตจำนงว่าขอปฏิบัติธรรมแล้วก็พักที่นี่ นะครับ คือวัดภูเก็ตนะครับ คือสถานสถานในวัดเนี่ยก็คือมีอีกหลายแห่งนะครับ แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวและอย่างผมเนี่ยตื่นตาตื่นใจนะครับ ก็คือตัวนาข้าววิวนาข้าวนะครับ ก็คือจะเป็นภูเขาตัดกับทุ่งนาสีเขียว นะครับ สวยเลยนะครับแหม แล้วข้างล่างก็จะมีคาเฟ่กาแฟให้ ลงไปกินดูความงามธรรมชาติสวยงามนะครับ ก็สำหรับ ตัววัดภูเก็ตนะครับ ก็ เขาเปิดนะตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ไปจนถึงหกโมงเย็นเลยนะครับ ก็ใครแวะเวียนมาจังหวัดปัวนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดเอ่อ ของอำเภอปัวนะครับ ที่ห้ามพลาดเลยนะครับ ก็ข้อมูลใดหากตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ